ไงตัวตัวกันไม่อ้าย
ฮะ ใครแพ้เป็นเกย์นะ เข้ามาเลย
ขี้โมพูดมากว่ะรีบๆดิ
แพ้เป็นเกย์นะ เฮ้ย
เว้ย
แหว
มารีบจบเกมดีกว่าเฮ้ยส่งบาสมาดิ กูเปิดก่อนได้เปรียบเว้ย
เฮ้ย
ช้าไปเฮ้ย โหนึกว่าจะแน่คนที่เป็นเกย์มึงก็เปล่า
โอ้ยสัตว์เอ้ย ได้ไอชิบหาย เงินเชิญโอ้โหเรอเกอ
ใครเรียกกูวะ
เฮ้ยไอชิบหายมันเกลียนกู
เขาไม่ได้เรียกลุงเขาเรียกพลังมิตรภาพไอ้สัส
ฮะถึงมามึงก็กากอยู่ดีอ่ะถึงมึงจะเรียกโหระกาออกมายังไงมึงก็ไม่มีทางชนะกูได้หรอก
ไหนขอดูพลังของคนขี้อวดหน่อยสิ
กูไปละแง้นๆ
ถึงลุมก็ไม่ชนะกูหรอกไอ้ไก่เฮ้ย
กูให้พูดใหม่
ฮะไอ้เชี่ยมันเร็วจังวะ
โดนกูจิ้ม
<laughs> คิดว่าจะแน่คนที่เป็นเกย์คือมึงนั่นแหละ
<laughs>